หักคอมันดูเหี้ยมโหดเกินไป ลองท่อนฮุกเพลงเจ็บแต่ไม่จำคนละคำ จบคนไหนโดนทำโทษ เจ็บแต่ไม่จำ
คนละคำ
คนละคำเนี่ยมึงปิดท่อนฮุกมึงก่อนเลย ว่าแล้วทำไมออกเรื่องเพราะมึงอ่อนสุดนี่เอง นี่ รอซ้ำเติมเลย
เจ้าหญิงปากแซบวะ
เจ้าหญิงปากแซบ
แองจี้นักร้องนำค่ะ
พลกลองครับ
ออกมือคีย์บอร์ดครับ
เจมส์เล่นเบสครับ
สกายกีตาร์ครับ
โอ้โหทำยาวขนาดนี้ หน้าฉันเสียงใคร ให้เพื่อนข้างขวาพากเสียง และเราทำ lip sync ทำหน้าตา เคยเล่นปะเคยเห็นคอนเทนต์ปะ
พิรุธอะไร
กูไม่ทันมึงบอกกูด้วยเพราะมึงจะเริ่มแล้ว มึงจะเริ่ม
แล้วจะเริ่มแล้ว
ไม่ไม่ต้องอยู่คน
อ๋ออ๋อผิดคนเออลืมมือนะ พิรุธอะไร ฉันไม่เคยมีพิรุธอะไรนะ รู้ได้ยังไงว่าฉันมีพิรุธ หักคอมันดูเหี้ยมโหดเกินไป
ไปแด เลือกให้เลย
เอา ลองท่อนฮุกเพลงเจ็บแต่ไม่จำคนละคำ จบคนไหนโดนทำโทษ เจ็บแต่ไม่จำ
คนละคำ
คนละคำเนี่ยมึงปิดท่อนฮุกมึงก่อนเลย
เจ็บ
แต่
ไม่
จ
อีก
กี่อุ้ย
กี่
คัง
ก็ทำตัวเองอยู่แบบนี้เจ็บแต่ไม่จำพูดไม่ฟังไม่ใช่ฟังอ่านต่อ อ่าน ก็ทำซ้ำพังพังซ้ำซ้ำอยู่ทุกทีพลาดแล้วพลาดอีกพลาดเรื่องเดิมไม่เคยจะมองความจริงเอาแต่โทษโทษ
ถูก
ำเจ็บ
เจ็บ
มึงรีบไปไหน
เจ็บไม่
แต่
ไม่แกล้งเพื่อนนี่
จำถูกแล้วอีกกี่อีกอีกอีกกี่ครั้งไม่เห็น
หนึ่ง
เลย
ที
ทุกคน รอด
แล้วไงล่ะครับ
อันนี้คือให้มาเลยใช่ไหมครับ
มงลง
เนี่ย ไอตีหล่อ ขอคาถา
อ่านไม่ออกว่ะ
กับหัว
กลับด้าน
อ๋อ ใส่มงกุฎเจ้าหญิงและโปรโมทเพลงเจ็บแต่ไม่จำภายในสิบวิ
เอาไป ไม่ อ่ะสลับกันสลับกัน
โปรโมทเพลงใช่ไหม
เป็น
สวัสดีครับ พวกเรา Chillax นะครับ สามารถฟังเพลงเจ็บแต่ไม่จำที่เพิ่งปล่อยไปได้แล้วนะครับ ที่ทุก streaming platform เลยและสามารถดู เอ็ม วี ได้ใน YouTube ช่อง TeroMusic นะครับ ฝากด้วยนะครับ เฮ้ยเจ้าหญิงไม่พูดครับปะวะเอาใหม่ปะ แซวแซว
ใช่ เล่นเกมกับเพื่อนที่คิดว่าอ่อนแอที่สุด
โอ้
อ่อนที่สุด ใครแพ้ต้อง ทำตามคำสั่งผู้ชนะ
เร็วเจ้าหญิงทั้งสองคนชิเด้อ
ได้มาตีกันอย่างเงี้ยแล้วหัวใครหลุดก่อนคนนั้นจะชนะโอเค
ยัง หนึ่งสอง
อย่างจูจูอย่างจูจูอย่างจูจู
ว่าแล้วทำไมอ่องเรื่องเพราะมึงอ่อนสุดนี่เอง นี่ รอซ้ำเติมเลย
เจ้าหญิงปากแซบวะ
เจ้าหญิงปากแซ่บ
เอาไงดีให้ทำอะไรดีออก
ใส่คาถาครับใส่คาถาคุณถอดมัน
มันอยาก
ได้ เย้
เมื่อกี้แดไปแล้วไป
ถ้าเพื่อนในวงเจ็บแต่ไม่จำ
แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าโอ้โหมาก็มากันหมด
มาครบเลย
ถ้าเพื่อนในวงเจ็บแต่ไม่จำอยากบอกอะไรกับเพื่อน
ต้องเริ่มจากบอกตัวเองก่อน
ไม่
อันดับแรก
อยากบอกอะไรกับเพื่อนใช่ปะ เดี๋ยวมึงก็เจอเหมือนกู
เกณฑ์เลยพี่
กูเข้าใจกูเข้าใจ
อ๋อเข้าใจใช่ไหม
ขอพี่หน่อยกูเข้าใจ
ค่ะก็ฝากเพลงเจ็บแต่ไม่จำของเรา Chillax ด้วยนะคะ สามารถฟังได้แล้วทุกช่องทางตามที่นางฟ้าเจมได้พูดไปเมื่อต้นคลิปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ไปย้อนดูเอานะคะว่าฟังได้ทางไหนบ้างนะคะ แล้วก็ฝากพวกเรา Chillax ด้วยนะคะ Chilaxband ทุกช่องทางเลยค่ะ เย้